ปลาตองปลา
ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านครับเราอยู่กับบามีในช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมเจรัชนีโชว์ให้เห็นอีหยังนี่
ปลา
ปลาใส่เบิ่งดู ผ่านทื่อไปใส่เบ็ดฮอกกามาพี่น้องบ่เอิ้นบ้ามีเลยเที่ยวหลังๆมาผ่านทื่อจักเป็นหยังจังจังบ่ฮู้
ปลาตองปลาหยังปลาคอ
ดึงดึงเสียเบ็ดขึ้นแน่อันเจรัชนีมันตึกเบ็ดอีหลีคือไปลักมา
หืมถือเบ็ด
อู้ปลาไหลก็มี
อะไรก็มี
นี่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 พี่น้อง
ปลาเบ็ดนั่นล่ะ
นี่มีเสียเบ็ดอีกบ่โอ้ ตายซะซื่อๆเบ้ยพี่น้องผมเดี๋ยวเบิ่งชัดๆเจียนๆถือไว้ถือไว้เป็นภาพหน้าปกดินี่ ที่เป็นภาพหน้าปกเจรัชนีเนาะพี่น้องเนาะเจรัชนีได้ปลาเอ้า อืมซุ่มตายที่นี่
ตุ่มตายถ้าตายก็ได้หลายค่ะ
มันไปใส่ใส่เอง
ไปใส่คุกกะเลิบ
ปลาเต็มอยู่เปิดเปิดเนี่ยเปิดเนี่ยกุดกระเลิบ จากกุดกระเลิบว่าสั่นพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งกันดูเย็น อู้ไอปลาดุกหน้าแม่นบ่นี่
ลูกหน้า
อุ้ยปลาเบ็ดพี่น้อง
ปลาดุกเบ็ดปลาเบ็ด
ตะอ่อนซ้อนบ่แม่นดุกเลี้ยงเด้อครับเด้อบ่แม่นดุกเลี้ยงบ่แม่นดุกเลี้ยงการันตีว่าผ่านทื่อได้มาพี่น้อง
ไปยามหัวก็มา
การันตีว่าผ่านทื่อได้มาไปยามออกมาอันนี้มือเช้านี่แม่นบ่
มื้อเช้านี่
ใส่ โอ้ ดงปลาชัดๆพี่น้อง ดงปลาชัดๆเลยพี่น้องผม อย่าดีนเด้อเตรียมโทรศัพท์อาญาที่ขันดีนน้ำ พุ่นน่ะเสียกเบ็ดพี่น้องฟันกันหลายฝ่ายอยู่เต็มอยู่ นี่เนาะครับเนาะพี่น้อง ก็นี่แหละครับปลาเบ็ดเพิ่นให้เบิ่งกันชัดๆเจนๆ พันสิว่าตัวแต่ว่า แต่ว่าก็เว้าก็ว่าเว้าเด้อพี่น้องเด้อ อันปลาหลายๆนี่ ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับกับบามีชออีสานบ้านผมเองพี่น้องผมเว้าก็ว่าเว้า คันว่าตาไป บ่มีคำว่าดอกเอาบ่ามีเป็นจังไดไปบ่ไปใส่เบ็ดบ่ไปยามบ่บ่มีจากปากบ่หลุดจากปากคันว่ามีมาจอบก็ว่าไปกลเงียพอหลังมาจากกลเงียก็ว่าจังไปข้าวนึงว่าซั่น ข้าวนึงก็นั่งเฝ้า นั่งเฝ้าโดนเตือบ่อยนี่เด้บาดนี้ทางนี้ก็ก้อยแก้ไปขี่เข้าห้องน้ำปวดท้ายสันตัวละพี่น้อง เข้าห้องน้ำปวดท้ายแล้วซี่นี่ได้ยินแต่เสียงสตาร์ทรถไปเลย มันสิเป็นคำว่าอีหยังบ้ามีคนบ่หมานบ่ ก็เป็นตะโพดตะเหลียอยู่ที่ผ่านทื่อนี่พี่น้องผมบัดไปยามคันเฮามาตลาดตะเช้าจังซี่ล่ะสิไปยามเบ็ดนำ ยามมาแล้ว ได้แล้วยามมาแล้วยิ้มเปยเปยอยู่พี่น้องผม โอ้ยก็สร้างเห็ดสร้างเป็นจังสี่นี่คนอ่อนซ่อนตับปลาดุกหน้านี่ล่ะ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพี่น้องฝีมือผ่านทื่อเด้อครับเด้อบ่แม่นปลาดุกเลี้ยงพี่น้องอย่าเข้าใจผิดครับ ปลาดุกนาปลาดุกห้วยนี่ล่ะพี่น้องนี่ อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปต้มไปต้ม ไปต้มไปลาบแซ่บเบิด ยังล่ะหอยปัง หอยปังตัวนี้
ก้อยเด้อ
หอยปังพี่น้องผม
ฟัง
แม่นบ่
ปากมันแหลม
อ๋อใส่หอยปังเป็นแนวใดลักษณะมันเย็น
ปากแหลมบ่ปากกว้างคือเชอรี่
เออใส่ปากปากมองนี่แม่นบ่เจรัชนี
ปากแหลมมันสิ แม่น
ปากสี่เหลี่ยมก้นสี่เหลี่ยม
แม่น
แม่นครับคันเชอรี่บ่เป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮามั่นใจได้ พุ่นน่ะปลาเบ็ดเพิ่นติดเบ็ดมาพร้อมเด้อพี่น้องเด้อบันสิว่าเอ๊ะไปซื้อมาไปอันนั้นอันนี้มาบ่แม่นพี่น้อง
ซื้อมาจังได
คันว่าปลาไหล
น่ะ
โอ้อุ้ยนี่กระดุกบ่เย็น โอ้ยดุกเบ็ดหยิบเสียมันปล่อยมันเดี๋ยวมันก็เบิดแห้ง โอ้เสียอยู่ทางหลังเอาตีนขังไว้เจรัชนี ใส่ โอ้ตัวบักใหญ่พี่น้องผม ตัวบักใหญ่ แยกสิใส่นี่บ่ โอ้ใส่น้ำมูเพิ่นไว้ อืม เยี่ยมยอดกระเทียมดองพี่น้อง เอาบาสิพาเจรัชนีไปหาหมอเนาะครับเนาะ ก็เห็นกันคักแล้วล่ะว่า อันใดเป็นอันใดก็ได้อ่ะได้รับความขอบคุณจากเจรัชนี หมอบ่ทันแล้วว่าอันผ่านทื่อเดี๋ยวนี้ มันดีท่านหมอบ่ นี่พี่น้องผม
สามสี่โมงเด้ดูเจียบบ่อาบรถคันนี้
เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านตัวเองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำว่าคำจากกิยาท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไปบ่มีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อพูดมาแล้ว สิไปใส่น้ำก็บ่ได้ สิไปยามน้ำก็บ่ได้เพราะว่าบ่าวมีคนบ่หมาน เต็มปากเต็มคำครับพี่น้องเอ้ยเฮียดเอายักบาทซะบ่เนาะ มื้อหน้าอีกแล้ว <sighs> นี่ล่ะพี่น้อง ไผก็บ่อยากให้ไปนำย้อนคำว่าบ่หมาน ถือใจบ้าวกายคักเนาะอันบ่ว่าบ่หมานนี่เนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม